โอ้ยล่มคักแต่บ้าน ล่มเป็นตาย่านแต่บ้านนี่ นี่องค์ปู่องค์ย่าเนี่ยของคุณตาเนี่ยเรา ปีนั้นพี่น้องจำได้ป่ะครับมี เอฟ ซี จากต่างประเทศเนาะเรามานี่
จ้ะ
เป็นเจ้าภาพนะครับ ให้ เป็นเจ้าภาพ ซื้อองค์ปู่องค์ย่าองค์ปู่เนาะ ปู่องค์ดำ มาให้ตาฝันแม่นว่าซั่น แต่นั่นมากก็ดีขึ้นดีขึ้นเราก็ได้ ชีวิตหรือว่าเลขก็เข้าถึง ดีดีนะครับ นักเสียวคุณตาเนาะพี่ เอามาพี่บ่
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนขึ้นก่อน
มองนี่เหมาะสมเนาะแต่ว่าหางสิล่มเนี่ย เรามีแขก แม่นมากแม่นมากสาธุเด้อปู่เด้อ
เอาก็เป็นอังสี่ของข่อย มันบ่มีปกบ่ เบิ่งให้แหน่เป็นหยัง
ปกปักรักษา
ฮะนี่ฮะ
เบิ่งแย่งลูกหลาน
มึงดูบ่มีปก มันก็ขึ้นคำวางสิ
เฮ้ยปกก็ลงไม่ขึ้นไม่ก็ เอาตอนนี้ตั้งกล้องอยู่นะครับ
เป็นหยังคือมีปัญหาแท้น้อดัดมานี่เอ้ย
ลงใหม่ขึ้นใหม่ นะครับเข้ามาแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าท่านนะครับขอบคุณหลายๆนะครับคุณโนรีด้วงนุช นะครับ เอฟซีตัวโยงนะครับแล้วก็คุณ
ดัดมานี่เอ้ยโอ้นี่เด้มีอยู่มีอยู่
คำพรพิมพ์มาสอนนะครับรอครับรอครับนะครับทาง
เห็นอยู่
คุณอาศินพิมพ์ศรีนะครับเฟซบุ๊กนะครับ
ฝันแล้วฝันแล้วตาฝันแม่นฝันแล้ว
ฝันเหรอเด้อเมื่อนี้พี่น้อง
กูฝันแล้วล่ะจักมันสิแม่นบ่แม่นว่าซั่น
ฝันแล้วฝันแล้ว
ฝันแม่นคักโพดเว้ย
ฝันได้เป็นโตที่
อืม ใช่ล่ะ
เจ็ดหก
อ่ะพี่น้องมาแล้ว ยี่สิบกว่าท่านนึง
เจ็ดหกจังๆเว้ย
ค่ะ เจ็ดหกจังๆอยู่ซั่นเลย
โอเจ็ดเก้าจังๆ เพื่อนแล้วไหม
โอ้ยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวไปเอาโทรศัพท์มาให้ข่อยนำพุ่นน่ะ ข่อยขึ้นกล้องบ่ทันได้หมด ขึ้นเพจก่อน
เจ็ดเก้าจังๆพี่น้องเว้ย ไปไปบ้านนี่ มาทางพี่บ้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ มาพบมาพ้อกันค่ะ ตามแนวทางตัวเลขตาฝันแม่นนะคะ ตาฝันแม่นค่ะพี่น้อง ตา ฝันแม่นเจ็ดเก้านะคะ งวดที่ผ่านมาเจ็ดเก้าจ้าพี่น้องเจ็ดเก้าตรงๆ ตามคำขอตามคำเรียกร้องนะคะเมื่อนี้พามาตามงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวะแวะมาเที่ยวมาหยามเราสุมือสุมือเนาะค่ะพี่น้อง เจ๋งอีหลีเจ๋งเจ๋งอีหลีนะคะ เข้าตรงๆนะคะ เจ็ดเก้าล่าง ไปหาเก้าอี้มานั่งเนี่ย นี่ฮะ
นี่ บ่มีพ่อใหญ่ตานั่ง
เดี๋ยวรอคุณตาทายอยู่พี่ละมันค่อยเย็นดีจ้าพี่น้อง เอาเข้ามาแล้วฝากค่ะ
สวัสดีจ้าขอให้เขาอีกเด้อว่าซั่น
กดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์
บ่ชัดครับมันก็อยู่ที่สัญญาณเด้อครับเด้อเอา
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แต่เก้ามองมีภาพสัญญาณบ่ปานใดดิจ้าพี่น้อง
อ่าคุณประดับนามวงศามาเบิ่งเลขคุณตาฝันแม่นเด้อ เลขคุณตาฝันแม่นงวดวังหันเขาเจ็ดเก้าตรงๆสองหกเจ็ดเก้า
สองหกเจ็ดเก้านะคะ สองหกกับเจ็ดเก้าสองเม็ดสองหาง เข้าตรงๆ อู้แต่ว่าเล่ามั่นใจคักมั่นใจสุดขีด
อืม
มั่นใจสุดๆว่าสั่นจ้าพี่น้อง
ได้หลายบ่ว่าซั่นเพิ่นถามนี่
ได้ยังหลาย
แม่รัดได้หลายบ่น้อเจ็ดเก้า
แม่รัดบ่ซื้อบ่บ่บ่ได้ซื้อค่ะ
คิดถึงนะคะว่าซั่น คุณบุญเกิด
แม่รัดบ่ได้ซื้อค่ะ <coughs> คันสิซื้อก็คือนำ เอฟ ซี เพราะว่าเป็นคนดวงบ่ดี เราบ่ได้ยินนี่นะ
บ่
คุยกันอยู่พุ่นนะป่านนี้พี่น้องเพราะว่าสิสิให้เล่ามาอยู่นี่
คุยกับพ่อใหญ่ตาเว้า พ่อใหญ่ตาเว้าบ่รู้เรื่อง
อืม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซีแฟนช่องแฟนเพจ
ครับ ตามตามจ้าแช่แล้วจ้าขอบคุณครับ
ทาง YouTube รัตมณีชาแนลนะคะทางเพจ Facebook รัตมณีแฟนเพจ แล้วก็ทาง Facebook อีกช่องทางหนึ่งรัตมณีชาแนล
ชัดยูแอดคุณนิ
แล้วก็ทาง YouTube อีกช่องหนึ่งเด้อค่ะรัตมณีพารวยนะคะ
พรยา พรี
เมื่อนี้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาติดตาม ตัวเลขแนวทางความฝัน คุณตาฝันแม่นค่ะ จนได้ใส่ชื่อว่าตาฝันแม่นเนาะค่ะ พี่น้องฝันแม่นค่ะ สามงวดแล้วนะคะสามงวดแล้วที่เข้ามานี่ งวดวังพานน่ะเจ็ดเก้าทั้งเจ็ดเก้าทั้งศูนย์สามเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อจ้ามาทายคุณตาน่ะสองคลิปเท่านั้นคลิปที่แรกน่ะมีเลขความฝันคุณตาน่ะมีศูนย์สาม แล้วก็มีหนึ่งแปดสองแปดแล้วก็ตัวใดบุจำได้ค่ะจำได้เพราะว่าเลขงวดนี้บ่หลายโตนะคะเพราะว่าบ่ให้คุณตาเอาเลขคำนวณมา
อืม
ก็เลยให้เอาแต่ฝันเพราะว่าฝันนี่มันแม่นเนาะค่ะ มานี่มาฝันโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องค่ะฝันโค้งสุดท้ายตาฝันแม่นนั่นเล่าฝันว่า มีผู้หญิงสองคนมาบอกตาเล่าเลยคิดว่าต้องเป็นยา ยาสองคนนะคะ
อืม
ยามาบอกว่าบอกเป็นโตเลยนะคะบอกสองหกกับเจ็ดเก้านะคะ เราจนบ่หัวซ่าน้ำซุ่มซุ่มที่ปล่อยไปที่แรกเราว่าเรามั่นใจครับ
อืม
มั่นใจร้ายที่สุด ช่องพันคุณช่องพันไปเลยว่าสั่นจ้าพี่น้องบังเอิญว่านี่เรามีเงินสองร้อยค่ะ ฝากคนไปซื้อให้สองร้อยทอนมาสี่บาทผู้เฒ่าเนาะบ่มีเงินก็เลยก็ได้อ่า
อืม
ได้สองพันนะคะได้สองพันบาท
อืม
ก็ตามให้แล้วค่ะพี่น้องคะตามให้แล้วเด้อตามคำขอตามคำเรียกร้องนะคะตาฝันแม่นเจ็ดเก้านะคะสายา คันฝันได้เป็นโตย่ามไหนนี่โอ้จังอีหลีออกตรงโตบ่ได้กลับเลยนะคะ อ้าว พี่น้องคะแจ้งผลการรับชมด้วยนะคะภาพสัญญาณเป็นยังไงคะ สัญญาณชัดเจนดีบ่คอมเมนต์ทักทายกันมาได้เด้อชมอยู่ จังหวัดอะไร นะคะเดี๋ยวสิไปเอื้อนตาก่อนเราคุยเราบ่ได้ค่อยได้ยินเด้อค่ะ คันเรากับคุณตาฝันแม่นสิเว้าแห้งแน่นะคะ ว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่บ่ค่อยได้ยินปานใดนะคะ ปัว เจ้าเอากระเป๋าคนมาบ่ปัว ปัว <coughs> ปัวมาพี่มันค่อยเย็นปัว ไปไปอยู่น้ำปูดำพุ่นมันค่อยเย็น มันค่อยเย็นพุ่นไปพุ่น ไปสอนความฝันสู่ฟังอยู่พุ่น เออ เดี๋ยวไปฟังฝันนั่น ไง ก็เดี๋ยวเก้าอี้เนี่ยพ่อใหญ่ตาเราเมียแล้วไปนั่งก็ได้ ฝันแล้วว่าสั่นจ้าพี่น้อง
อืมในตัวมันสิเข้ากล้อง
กูฝันแล้วว่าสั่น
เว้าทั้งหักทั้งหยิบทั้งควักไว้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชัดเจนค่ะแอดเสียงภาพโอ้ยปู
โอ้
โอ้ยตกใจหมด
โอ้เกียมันบ่พับไว้หน่อยนึง
ป้า ดโธ่ เถือกแล้วปูบาทนี่ เถือกแล้วเถือกแล้ว
หืม
เถือกแล้ว
<laughs>
ต่ำจังๆเลย
คือเว้าคือตู้หนูแท้เฒ่าหนูมาเมื่อเช้าก็ว่า
ไป
เลขเลข ถืออีกบาทเดียวซั่น
เถือกอีก
เนี่ย มา ออกบ้านมาก็มีคนตายมื้อนั้นมื้อมาออกก็ออกบ้านมาก็มีคนตายว่าซั่น
บ่
<laughs> เฮ้ยมันบ่ได้เกี่ยวกันดอกกับซุมตายว่าซั่นเนาะ
มันบ่เกี่ยวกันตีมันคนละอย่างตี
อืมคนละอย่าง
เดี๋ยวถาพอให้ห้าก่อน
โอ้ยตัวมีตัว
อ่ะเรามาเฮ้ามาลุ้นกันค่ะพี่น้องงวดนี้ ตาเราสิฝันแม่นคือเก่าบ่ นะคะ อ่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ ทาง YouTube คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ทาง เพจ Facebook คนละสามแชร์ก็ได้นะคะ แชร์ไปค่ะ แชร์ไปค่ะพี่น้อง ให้เห็นนำกัน หลายๆสิได้มีโชคมีหมานนำกัน มีโชคมีลาภนำกัน เดี๋ยวมาฟังเบิ้งความฝันตา คุณตาสวัสดีค่ะ คุณตาสวัสดีค่ะ
เออเออเออ
เป็นจั่งใดคุณตา หลังจากหวยออกตรงโตเจ็ดเก้า
โอ้ก็บ่ทันได้ฝันละมาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะจักมันสิเป็นจั่งใด
นาน ฝันคือเก้าล่ะ
อืม แต่ว่าก็บ่ทันมีความมั่นใจเดะ
บ่ท่านมั่นใจแม่นบ่
อ๋อแล้วมันตีบ่เป็นแล้ว
แหมคันได้ตีนี่คือเป็น งวดว่างหันบ่ได้ตีเนาะ
ตีก็ตี เดาๆเซาๆไปจักมันสิแม่นบ่แม่นนะเราก็ความฝันเด้
ค่ะ
มันมีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง ผู้เฒ่าผู้หญิง
เอ้าบ่แม่นยาคือเก่าบ่
จักสิแม่นบ่แม่น บ่แม่นดอกบ่แม่น
บ่แม่นคนละคน
คือสิ เออคนละคนเพราะว่ารู้จักอยู่อันผู้เฒ่าผู้นั้นก็บ่ทันตายยังอยู่
อืม
อืม บาดนี้ เอ่อ มันเป็น เป็นเรือน เป็นเรือนเป็นนั่นล่ะแต่ว่าหั้งมีหลังเดียวหั้งเป็นคือโพนนี่ ขึ้นไปพู้นล่ะสูงๆพู้นล่ะ
ค่ะ
เลาก็นั่งอยู่ บาดนี้ลูกชายเลาก็มี ลูกชายเลานั่น แต่ว่าเขา คนนำแถวนี้ล่ะ ลูกชายเลาลูกชาย เว้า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 ตัวจริงโลด ยายนี่ล่ะนี่
ไม่ไงที่
นี่ยายนี่เป็นยายนี่เออ
อ๋อ
บาดนี้ ขึ้นโน่นๆขึ้นไปขึ้นไปยายนี่นั่งอยู่ นั่งอยู่ห้องเรือน บาดนี้ลูกชายเลาบักมันตายน่ะ บักลิด
อืม
ค่ะ
อ่า มันลกฆ่าไก่ ฆ่าไก่แล้วไปปิ้ง ปิ้งแล้วก็เอามากินมาลดกินว่าซั่นทีนี้ปิ้งไก่ยายก็นั่งเบิ่งอยู่ บาดนี้ห้วย มันแซ่บคักอยู่เดะเอาลองเบิ่งดูว่าซั่น
อืม ผู้ลูกชายว่า
เออ มันแซ่บอยู่เดะเอาว่าซั่น โอ้ยตัวก็บ่แนวคนบ่กินไก่เนาะเอาไปมาแล้วได้กินนำมัน กินแล้วก็ คนละหีบ คนละหีบปิ้ง บาดนี้กินไก่แล้ว จักมันไปไสบักเล็กนี่ บาดนี้ยายก็อยู่หั่นล่ะนั่งอยู่หั่นล่ะ ตกก็เลยหูเมีย เอ้ามันก็ฝันจั่งซี้นี่มันสิตีว่าจั่งใดล่ะทีนี้ว่าซั่นแหม นอนคิดอยู่ โอ้ยคิดอยู่โดนเป็นชั่วโมงพู้นจั่งค่อยหลับ อีก ตีจั่งใดก็ตีบ่ออก เพราะว่า ก็เลยมาตีเข้าเข้าไว้ ตีนี่สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
เออเอาได้เนี่ยเราเป็นผู้หญิงกันบ่สองศูนย์เก้า
ค่ะ ผู้เฒ่า
ได้ที่เราเท่าแล้วดิเป็นผู้นั้น
จ้า
อืมพอเป็นความฝันนี่มันผู้นั้นเฮ้ยมันสิมา
แต่ว่าผู้ลูกชายผู้ตายไปแล้วนั่น
เออ
กินปิ้งไก่
ตายไปแล้วมันสิสองกับอันอันอันโตนี้
อืม
อ่าบ้านมันก็ตายแล้วมันก็เป็นศูนย์อ่ามันเป็นสองคนมันก็เลยเป็นศูนย์
ครับ
บ้านนี้เป็นสี่กับยายนั่นเลยตีกันสินะ
ครับ
จังว่ามันคือบ่มันตีว่าจังไรเนาะมื้อนี้ก็คิดอยู่เหมือนมื้อนี้จักสิตีว่าจังได
แต่เก่าปูว่าถ้าได้เป็นปริศนานี่มันก็อยากเป็นบ่ชัดเจนเนาะปู
เออมาชัดเจน
คันมาบอกเป็นโตนี่
ตี
เพิ่นบอกเป็นโตนี่เพิ่นบ่ได้บอกเป็นโต
ปานจับว่าง ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่บอกเพราะท่านบอกนี่มันสิเข้าเพิ่นสิมาเข้านิมิตซื่อๆก็มีเขาเข้าไว้ซ้ำนั้นเพราะว่าบ่ทันเอาเคียงมาถวายเพราะรอท่าเงิน
โอ้
อืม
บ่ทันได้
รอท่าเออได้เว้าเพิ่นไว้เงินเขาบ่ทันมาให้ได้ปู่ว่าซั่นเมื่อวานเนี่ย
อืม
เออพวกซุมเขาเจ้ามาเอาสิไปซื้ออ่าภัตตาหาร
ซื้อผลไม้
ผลไม้เออ
มาไหว้
เก้าอย่าง
จ้า
อืมก็สิซื้อธูปแล้วก็สิซื้อคำหมากกอกยามาถวายปู่
อืม
อ่าท่านปู่บอกก็บอกรอดก็ได้ก็คือเก่านั่นละบ่หลงบ่ลืมดอก
ก็อย่ามาให้เป็นปริศนาเถอะมัน
แต่ว่า <coughs> เออ
แปลบ่ได้
เพราะว่าญาฉันนิมิตก็ให้บอกโลดบอกคือเก่าล่ะว่าท่านดอกบอกเป็นตัวเพราะว่าปึกปึกหลายตีบ่ออกคันนิมิตนี่มันมันตียากว่าท่าน
ค่ะ
แล้วพอเราก็ไปนอนเลยล่ะบูชาดอกไม้
อืม
ก็นอนโลด <coughs> บาดก็ลืมมอดเทียนเด้มอดแอบแดด
ฟังมีอั่นมีผู้เพิ่นตีเลขแม่นอยู่นี่สองคุณประดับ
จังกันผู้เพิ่นส้มเพิ่นหยังเพิ่นบ่ยังสิก็
นี่นี่เพิ่นตีให้แล้วนี่
เออ ตีซอยแน่
นี่คุณประดับเราเป็นคนมีเส้นเราคนตีเลขแม่นเราตีสองเก้าศูนย์
อื
สองเก้าศูนย์บ่จ้าว่าซั่น
ม อืม
คุณแดงจันทรเสนาแล้วก็บอกว่าสองเก้าศูนย์กับ
เออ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 
กับเลขหยังแล้วมันบัง
คือโยกนี่ก็ได้
สองเอ่อเก้าสี่ศูนย์กับเก้าสี่สอง
อืม
เอามีสองคนตีนะครับ
อืม
อืม
อ่า คุณเฮงเฮงก็บอกว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อ่าแล้วก็มีคุณ
นะคะ
ภาวะภาวะภาวันคุณภาวันเนี่ยตีเก้าศูนย์นี่ปูบาทนี่
ค่ะ คุณแพงบอกว่า
อ่า
อืม
เก้าสี่สี่เก้าเด้อตาว่าสั้น
เออ
อืม
บางคนก็บอกว่าเก้าศูนย์สี่อ่ะ
อืม
ที่แน่ๆก็เดี๋ยวถามมาตามอีกไหมเนาะอันนี้เป็นน้ำจิ้ม
อืม
นะคะน้ำจิ้มไปก่อนเพราะว่าทุก
อืม
ตีเป็นสองศูนย์สี่ตี
คน
เออ
สองคือไผ
สองกับอันบักนั่นแหล้วมันตายอย่างเดียว
สองตากับคนตาย
เออ
อืม
มานี่สิ
ก็มันเพราะมันเพราะว่ามันก็นั่งกินอยู่จังซั่นโตก็นั่งกินอยู่จังซี่นะมันก็ตายแล้วบักนั่นที่นี่
ค่ะ อืม
อันยายน่ะก็นั่งอยู่หัน
ยายบ่ตีเอาแมันบ่ยาย
ยายเราตีเป็นซี่น่ะเด้
อ่า ตีเป็นสี่คันบ่ตีเป็นเก้าคันบ่มันสองศูนย์เก้า
เออ
เราเฒ่าแล้วดิ
เออสองศูนย์เก้าแล้วก็สองศูนย์สี่แต่ว่าพวกนี้ตีถืออยู่นี่ผู้เพิ่นเบิ่ง
อืม
อืมคือ
เออสองศูนย์เก้าคืออยู่
คืออยู่ ค่ะ
อ่า
สองศูนย์เก้าเด้อเอาตามคุณประดับล่มแม่นนำกับสองศูนย์สี่เนาะ
อืมเลขสองตัวก็สองศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ครับเป็นเลขสี่ตัว
สองศูนย์เก้าสองศูนย์สี่บ่ปู
อืม
กับอ่าแม่แดงแล้วก็ว่าเก้าสี่ศูนย์กับเก้าสี่สองเอามันก็มีสี่สองอยู่นี่ดอกมีหมดอยู่นี่มีทั้งเก้าสี่เก้าสองพี่น้องซับเลยนะครับ
อืม
นี่เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นสองตัวให้ศูนย์สี่
อืม
ศูนย์เก้า
อืม
ศูนย์เก้าเก้าสี่ที่ไรบ่นี่เก้าสี่
สองศูนย์บ่
สองเก้า สองเก้า
สองศูนย์เอาละบ่เออ
สองศูนย์
อืม
สองเก้านำเนาะ
อืม
เอาบานี่หนึ่งสองสามสี่ห้าคู่
อืมเออบ่หลายบ่หลายดอก
เลขสองตัวมีห้าคู่
บ่หลาย
บ่หลาย
อ่า
เลขสามตัวมีอยู่สองคู่
อืม
นะครับ
แล้วเลขสองตัวมีจักคู่
เลขสองตัวมีห้า
เออบ่หลายดอกนั่นน่ะ
ตาว่าบ่หลายดอก
อืม
เออมันก็ฮอดก็ได้
อันนี้ตีฝันฝันเป็นปริศนา
เออมันก็ก็ได้สามมื้อนี้เด้
ค่ะ
อืม
เออฮอดก็แล้ว
เดี๋ยวถ้ามาตามอีกหาเล่ามา
หามาบอกเป็นตัวอีกเนาะ
โค้งสุดท้ายหาเรามาบอกเป็นตัวอีกแต่เก้ามืองวดว่างหันเขาทั้งต่องวดเขาทั้งโค้งสุดท้ายต่องวดนั้น
อืม
สามเก้าศูนย์นำเอาย่ายใส่น้ำแน่จ้าว่าสันน้ำคุณประดับ
ฮะ
นี่ผู้เล่าแม่นเอาสามเก้าศูนย์น้ำแน่จ้าว่าสัน
อ่า
เอาสิเพิ่มให้เด้อครับเด้อสามตัว
<laughs> เออ
เพิ่มสามเก้าศูนย์เพราะว่าเราเป็นคนมีเส้น
อ่า
มักแกงค่อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
บ่กลับบ่มันมันออกมาเนี่ยมันศูนย์สามบ่ฮะ
นี่เขียนผิดอีกเลย
ออกศูนย์สาม
เออบาดนะฮะมันกลับมาตัวเก่า อ่าอ่า
สามเก้าศูนย์
มันสามคนเนาะ ก็คือความเราอยู่ดิ
อืม
สามศูนย์มันสามคน
เพราะว่าเราเป็นคนแม่นเราถูกหวยทุกมือดิ
อืม
ถูกหวยทุกงวดถูกทุก นี่ลาวพัฒนามือนี่เราก็สิเอาอีก
อืมอืม
แม่หนูถูกงวดหนู แม่ถูกงวดหนูจะบุญด้วยจ้าแม่
ถ้าแม่ถูกแม่สิทำบุญด้วยบ่ประมาณนั้นบ่
<laughs> จ้าจ้าเอาเอา คันถูกสิทำบุญนำบ่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้คุณตาเล่าล่อ ล่อเงินมาซื้อผลไม้ไหว้ ไหว้ปู่ย่าเพราะว่างวดบางพันน่ะ เป็นย่าสองคนไปบอก
อืม
บอกว่างใดก็ปู่สอนสู่ฟังในคือคักแท้
อืมบอกว่า สอง สองหกเจ็ดเก้าเท่านั้นล่ะว่าซั่นเท่านั้น
อืม
เท่านั้นละพ่อ
เออพอเท่านั้นล่ะพร้อมหนีพร้อม
อืม
<laughs> อวยหน้าหนีเลย
โอ้ โอ้
<coughs> เพราะมันอวยหน้าหนีกับมันหูเมีย
อื
<coughs> ก็พ่อเอามาเขียนไว้
ม
งวดว่างหันคือแม่นคักเนาะ
บอกคักโพดพอกบอกน้อยๆสั้นๆ
อืม เออบอกกันหน่อยสั้นๆกลับไปเพิ่นก็ยืนเฮี้ยงกันอ่าผู้หนึ่งอยู่จังซั่นผู้หนึ่งอยู่ซี่ก็ยืนเบิ่งเพิ่นเว้าอยู่มันก็มีงาอีหยังบ่ห้อยทันแต้นทันแต้นเพิ่นบอกเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งดูพุ่นว่าซั่น
ค่ะ ใช่
เบิ่งไปเพิ่นก็เบิ่งคือกันเบิ่งไปเบิ่งมา โอ้ยสองหกเจ็ดเก้าละว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็เลยไปโลด ตัวก็ ย่างไปพอโตของหูเมียพอดี ว่ามันสิลืมนี่นี่ว่าซั่นลุกไปเอากระดาษมาเขียนไว้ซั่นนี่
บาดนี้มักตัวใดมักคู่ใดหลายบาดนี้
เว้าเพิ่นเลขสามตัวนี่ก็ อันนั้นสองศูนย์สี่
มักสองศูนย์สี่เห็นบ่
เออ
อ๋อ
อืม
สองตัวเด้บาทนี่
อ่า สองตัวก็สองศูนย์
สองศูนย์
อืม เออเก้าศูนย์ศูนย์เก้าละ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะ
อืม
ได้นะเท่านั้นละ
นี่พี่น้องกลับเอาเด้อนะครับ
เดี๋ยวมากไว้ให้ก่อน
เดี๋ยวเขาเขามาล่ออีกใกล้ๆเลขสีออกหาปูยา ผู้เพิ่นเคยบอกแม่นพาเพิ่นมาบอกอีก
อืม
มักตัวใดกว่า สองศูนย์สี่
อืมนั่นเด้ เรามาเขียน
มักสองศูนย์บ่มักศูนย์สี่แม่นบ่
อืม
ทุ่มนั่นก็มีอยู่คือกันละ
มักสองศูนย์มักเก้าศูนย์
อืม
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า พี่น้องอย่าลืมกลับเอา
แต่ว่าผู้นี้เขียนเนี่ยผู้นี้ก็ตีคืออยู่ดิมันสามคนเนาะเขาบ่มีผู้ใดไหม
นี่เด้
สาระสามศูนย์
สามศูนย์พันได้
อ่า
เพิ่นเพิ่นสิตัดเอาดอกโบ
เขียนแล้ว
เออ
มันสิหลาย
ให้เพิ่นตัดเอาเพราะมันสิเตรียมหน้ากระดาษ
มันสิหลายมันสิหลายมันสิสับสน
อ่า
ตัดเอาเด้อนะครับตัดเอานะครับ
อ่า คืออยู่พอมันสามคน
ครับ รอจ้าว่าสั่นคุณประดับนะครับ
อืม บ่มีผู้ใดก็บ่มีมีเท่านั้น ฝันแต่ว่าจังสงสัยจะเป็นเลขสูงเลยบ่ว่าเช่น
เอาปู
หืม
พุ่นอ่ะขึ้นไปพุ่นขึ้นไปขึ้นไปเป็นบ้านดิเป็นเฮี้ยนพุ่นโตดโปนสูงสูงพุ่น
โอ้ อืม
เป็นเฮี้ยนเป็นดิน ดินเป็นดินพ่น
ครับ
แล้วเป็นห้องไผห้องมันอยู่หินเป็นเลยเตดอยู่ แล้วไปนั่งคุยกันอยู่หั่นล่ะบ้านนี่บักบักมันตายมันลงมาปีงไก่ มาปีงไก่เอาขึ้นไป เอาขึ้นไปแล้ว เอาไปเอาเอาขึ้นไปสองหีบสองปิ้ง ปิ้งนึงมันกิน ไม่กินว่ามึงแม่เอาว่าซั่นแซ่บแท้ที่ว่าซั่น ก็เลยกิน
กินก็แซ่บบ่บัดนี้
อ่า ก็เลยกินปิ้งนึง ยังว่า คือตียังมันสิว่าสองแปดออกน้ำก้นซะบ่เนาะ จังว่า
เนี่ยเอาจะเพิ่มตีไปหลาย
เออสองปิ้งมันก็สองแปดไปแล
ถ้าฟังเบิ่งอีกก่อนหายาเพิ่
ฟังมึงอีก
้ว
นมาบอก
หาเพิ่น
ว่าซั่น
อีก
มาบอกเป็นตัว
อืม
มันค่อยบ่หลายตัวอันนี้คือคลิปแรกของคุณตาเด้อพี่น้อง
อันนี้ความตีไว้คาดไว้แต่มันเลยคิดบ่ตกบ่แตกก็เลยกำกาจังซี่แหล้ว
อืม
ค่ะเอาปู ยก
คันเลขนิมิตนี่ตียากจังว่า
ค่ะ
คันบอกเป็นตัวแล้วเออใคร
คืองวดวังหันแม่เนาะตาเนาะ
อืม ก็มันคนมันตียากมันบ่คือแต่ก่อน สมองมันหลงๆลืมๆแล้วคุมื้อนี้
อ้าวแคปหน้าจอเลยจ้าพี่น้องค่ะ ฝันต่องวด แต่ว่าแห่งเป็นฝันได้ตีเป็นฝันปริศนา แม่หนูซื้อแล้วว่าสั่นอ่ะมันหมานมันหมานเด้อ สองศูนย์เก้าสองศูนย์สี่ ศูนย์สี่ศูนย์เก้าเก้าสี่สองศูนย์สองเก้า สามเก้าศูนย์ โตมากไว้นะคือโต คุณตาเพิ่นว่าเพิ่นมัก เด่นนะคะเป็นตัวเด่นเด้อ เดี๋ยวถ้ามาตามโค้งสุดท้ายตาอีก แต่เก่าถ้าบอกเป็นโตนี่ปานจับบ้างปานปานตาเห็นปานเปิดแท่งพี่น้อง งวดที่ผ่านมานั่นมีผู้ใดได้เห็นคลิปบ่น้อแต่ว่ากระแสตอบรับน้อยหน่อยจ้าพี่น้องคนเห็นหน่อย ลางคนเลขออกแล้วค่อยเห็นโอ้ยเสียดายเด้ว่าซั่น
<laughs>
อืม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเลื่อนผ่านนะปู่เพิ่นบ่สนใจกดเข้าเบิ่ง
อืม อืม
บาดนี้พอเห็นเจ็ดเก้ามันพอบ่อยู่เพิ่นก็เลยกดเข้าเบิ่ง ที่เป็นประมาณนั้นล่ะจ้ามันสิเฮ็ดให้เฮาเผลอดอก
อืม
สิเฮ็ดให้เฮาเผลอบ่ คนมันบ่มีพร้อมกันคือว่าหั่นล่ะว่าก็สิได้แต่ผู้เห็นผู้ซื้อลางคนก็เห็นซื่อๆก็บ่ซื้อ เห็นอยู่บ่ได้ซื้อลางคนเพิ่นก็ว่าจั่งซี้แหมปู่
อืมก็คือเพิ่นคือโตโตคือเพิ่นล่ะ
จ้า
ได้ปานใดก็บ่ซื้อ
มันบ่มักก็บ่ซื้อเด้เนาะ
อา เออ
เอางามอยู่ดอกปู่
อืม
แต่ว่าปู่คิดว่าเลขสิมาสูงติ
เลขมาศูนย์
มาสูงสูงสูงก็เก้าแล้ว
อืมเลขมาศูนย์
มาศูนย์
อืมเลขมาศูนย์
อ๋อ
แต่ว่าเลขหลักมันมันติดแปดเด้
ว่า
อืมติดแปด
อืม
เอาเห็นครบกันไปบัด
อ่ะแคปหน้าจอเด้อแคปค่ะแคป
เห็นครบแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนั่นนะครับมันหมานกันนะครับ
อืมลบพี่น้องทางบ้านเป็นวึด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 ที่นี่
มันหมานกันนะครับผม
จ้ะมันล่มแม่ปูค่ะปูค่ะถ้ารอฟังอีกหาเพิ่นมาบอกเป็นโต เดี๋ยวให้ปู่เพิ่นไหว้ก่อนให้
อืม
ให้ปงปู่ก่อนเนาะเพราะว่าปู่ขอไว้บ่ปู่บนไว้แม่นบ่
เออ
บนว่าจังไหนค่ะ
เพิ่นว่าโอ้ยเขาเจ้าสิเลขกับเขาพอดีล่ะปู่เอ้ยย่าเอ้ยว่าซั่นดอก
อืม
เพราะว่าเขาเจ้าก็ว่าสิให้เงินล่ะแต่ว่าก็รอท่าเขาเจ้า
อืม
เออคันได้เงินได้ทองเขาเจ้านำมาก็จะไปซื้อผลไม้มาให้ปู่เสวยภัตตาหารผลไม้เก้าอย่างว่าซั่นดอก
ค่ะ
เออก็สิสู้ธูปซื้อเทียนมนต์ละว่าซั่นดอกคำหมากกอกยาว่าซั่นบอกเพิ่นซั่นเด้
อืม
นี่ก็พอดีเห็นตู้หนูสอดมาก็ได้นำตู้หนูนั่นแหละ
อืม
บ้านพ่อก็บ่ทันบักสีก็บ่ทันเห็น
บ้านผู้บ้านมาบ่
เอ่อที่บ้านโคกสำราญก็บ่ทันเห็น
จักแม่นเพิ่นซื้อบ่ซื้อติปู่
เออ
เอาไปแล้วเฮ้อซื้อบ่ซื้อก็บ่จัก
แต่ว่า
เราไปแล้วบ่ซื้อก็บ่จัก
<laughs>
จ้า อันนี้ก็
พาตู้หนูมาซื่อๆก็บ่จักแล้ว
อืม
ค่ะ แม่นอยู่
ตอนนี้ก็จ้างรถคันใหม่นี่ล่ะมา
อืม
บ่ผู้นั้น
เอาพี่น้องโชคหมานกันเด้อครับเด้อ
พี่น้อง เอฟ ซี ทาง